สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วจ้า สิเอาวิธีทำการเฮ็ดจอผักกาดผักกาดจอมาฝากจ้า วัตถุดิบของเราก็เตรียมไว้แล้วเรียบร้อย ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเพื่อจะทำการเจียวกระเทียม เจียวกระเทียมให้หอมๆเด้อจ้า ใส่ลงไปหลายๆเลยกระเทียมน้ำนัว น้ำซุปเราสิได้นัวนะจ้ะเนาะ เจียวกระเทียมโคเรโคเรให้กระเทียมมันเหลือง ให้กระเทียมมันสุกเป็นที่พอใจเป็นที่ต้องการของเราแล้ว เราก็สิใส่กระดูกหมูลงไปผัดเด้อจ้าบัดนี้ กระดูกหมูที่เราหั่นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาลงไปผัดกับกระเทียมที่เราเจียวเอาไว้หอมๆเลยเด้อจ้า โคเลโคเลเข้าไป ให้กระดูกหมูให้เนื้อหมูมันตึง ให้พอมันแบบจั่งใดล่ะเพิ่นเอิ้นนะ <laughs> พอตึงๆนี่ล่ะเนาะ ตามด้วยน้ำล้างครกจ้า เคล็ดลับความอร่อยของการเฮ็ดกับข้าวนั่นก็คือน้ำล้างครกนี่ล่ะจ้า ไปจ้าไปโคเลโคเลจ้า น้ำล้างครกมันน้อยเราก็เติมน้ำลงไปอีกนะจ้า เพราะว่าเราสิทำการตุ๋นกระดูกหมูให้มันเปื่อย ก่อนที่เราสิตุ๋นเราก็ปรุงจ้าปรุง ใส่ผงปรุงรส ใส่กะปิไปนิดนึง เพิ่มกลิ่นหอม เพิ่มความนัว แล้วก็ตามด้วยเกลือจ้า อีกอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญในการทำซุปต่างๆ น้ำซุปเราสิได้นัวเนาะจ้า นั่นก็คือซีอิ๊วขาวจ้า โคเลโคเลโคเล ให้ส่วนผสมที่เราซิดลงไปเมื่อกี้นี้ <laughs> ให้มันเข้ากัน เราก็สิเริ่มการตุ๋นเลยจ้าบัดนี้ จอผักกาดนี่แม่เธอมักแรงเลยจ้า ตั้งแต่ตอนท้องน่ะกินจนว่าสิตั้งชื่อ ชื่อลูกว่าผักกาด คันแม่นเป็นผู้หญิงได้ผักกาดคักๆข้อยว่า <laughs> มักหลาย ตามด้วยรอบสองนี่เราสิเติมน้ำมะขามเปียกกับน้ำตาลเด้อจ้า รอบแรกเราบ่ทันได้ใส่เนาะ แม่เธอเป็นคนกินกับข้าวออกรสชาติหวานก็เลยใส่น้ำตาลลงไปจ้า รสชาติถูกปากไผมันแล้วเนาะจ้า เอาให้ถูกใจเจ้าของ เอาให้แซ่บของคนในครอบครัวเราเนาะจ้า ทุกอย่างเริ่มลงตัวเริ่มได้ที่แล้ว กระดูกหมูของเราก็เริ่มสิเปื่อยสิร่อนแล้วเนาะจ้า บัดนี้เราก็สิใส่อันนี้เลย อันที่เด็ดของเราหัวใจหลักของการทำเมนูมื้อนี้นั่นก็คือผักกาดจ้า ผักกาดจ้อน ผักกาดหญ้อรึอิหยังติเพิ่นเอิ้น ผักกาดซอมอิหยังบ่ นั่นล่ะจ้า ใส่ลงไปกะละมังหนึ่ง ล้นหม้อข้อยเลย ที่แรกข้อยก็นึกว่าผักสิหลายเดะ คนไปคนมามันก็ยุบจ้า ยุบนะคะ มาจ้าโคเลปีนด้านจ้ะปีนกลับด้านนะคะ ให้ผักที่มันอยู่ด้านบนที่มันยังไม่โดนความร้อนลงไป เอาเทิงไทยเทิงลาวนี่ล่ะเนาะจ้า แฟนคลับเรามีทุกภาคเนาะ อ้าวมาแล้วเสร็จแล้วผักก็ยุบแล้ว ทุกอย่างก็เริ่มสุกแล้ว หมูก็เปื่อยได้ใจแล้วตอนนี้ <laughs> ผักก็เริ่มสิเปื่อยแล้วจ้า บัดนี้เป็นจั่งใดหน้าตาจอผักกาดของเรา เป็นตาแซ่บบ่จ้า มาเด้อจ้า มาซดร้อนร้อนนำกัน เมนูเอาใจคนมักกินผักเนาะจ้า ช่วงนี้ผักก็หลาย สนุกเฮ็ดล่ะจ้า เมนูที่เกี่ยวกับผัก ที่แรกว่าสิเฮ็ดจับฉ่าย คิดไปคิดมาจอผักกาดคลอดลูกได้สามปีแล้วยังบ่ทันได้กินอยู่ ก็เลยจัดเลยจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วตักใส่ถ้วย พร้อมรับประทานแล้วจ้า มาเด้อจ้า มาจ้ำแจ่วบักกอกใส่กับจอผักกาดนำกัน กับแม่อาเธอร์ซดร้อนร้อนมีแฮงยาวยิว สำหรับคลิปนี้ก็พ้อกันได้ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า